รีวิวสิวหายผิวเกลี้ยงเนียนใสด้วยการล้างหน้าที่ดี วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ เป็นรีวิวมาจากจังหวัดชลบุรีค่ะ คุณแม่รีวิวลูกสาวนะคะ เนื่องจากว่าคุณแม่เนี่ยเอาสบู่สมุนไพรว่านนางคำKETHYเนี่ยให้ลูกสาวไปใช้ ต้องเล่าก่อนว่าคุณแม่ซื้อชุดดูแลฝ้าไปแล้ว แต่ว่าทีนี้เนี่ยลูกสาวเดินทางมาหาที่บ้านจากกรุงเทพนะคะมาชลบุรี ก็เลยเอาสบู่ให้กลับไปล้างหน้า เนื่องจากว่าลูกสาวตอนนี้อายุ ยี่สิบสาม เรียนเก่งมากๆเลย จบทางด้านสาธารณสุข มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ และได้งานทำเรียบร้อย ทำงานหน้าไซต์งาน เพราะว่าต้องดูแลเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัย การปฐมพยาบาล การปั๊มหัวใจต่างๆ ทำงานร่วมกับผู้ชายคนงานเยอะแยะมากมาย และไซต์ก่อสร้างก็รู้เลย ทั้งร้อนด้วย ทั้งฝุ่นด้วย อากาศอบอ้าว ไหนจะต้องสวมหมวกนะคะ นิรภัย เพราะว่าอยู่หน้าไซต์งาน ด้วยอากาศ ด้วยฝุ่น สิวมักจะขึ้นค่ะ ในวัย ยี่สิบสาม แล้วก็เหงื่อออกมากมายเนี่ย สิวมาแน่นอน สิ่งที่คุณแม่เป็นห่วงก็คือการดูแลผิวหน้านะคะ ก็เลยแนะนำสบู่สมุนไพรนี่เลยตัวนี้นะคะ อ่า ว่านนางคำจากKETHYให้ไปล้างหน้า เพราะช่วงที่มาเยี่ยมคุณแม่ที่บ้านที่ชลบุรีได้ใช้ ลองใช้แล้วชอบ ล้างหน้าแล้วเกลี้ยงดี คุณแม่ก็เลยให้กลับไปใช้ที่กรุงเทพ เพราะว่าทำงานอยู่ที่กรุงเทพนานๆ จะกลับมาบ้านทีนะคะ และวันนี้คุณแม่ขอส่งรีวิวมา ว่าลูกสาวเนี่ยล้างหน้าผ่านไป น่าจะช่วงประมาณที่มาหานะคะ ก็คือช่วงใกล้ๆอ่าปีใหม่ตรุษจีนก็ก็ใหม่รอบหนึ่ง ได้กลับไปใช้สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ สิวตรงหน้าผากตรงนี้หายเกลี้ยงเลยค่ะ ผิวเกลี้ยงเนียนใสคือหลังล้างหน้าเสร็จถ่ายรูปมาคือเงาสวยเรียบเนียนมากๆ และหน้าเด็กมากๆ ต้องบอกว่าน้องเนี่ยอายุ ยี่สิบสาม ก็ไม่ค่อยแต่งหน้า เพราะว่าได้ด้วยหน้างานเนี่ยจะต้องลุยนะคะ อยู่หน้าไซต์งาน สิ่งที่เจอมักจะมีปัญหาเรื่องของเหงื่อฝุ่น แล้วก็ละอองต่างๆ ที่เป็นมลพิษที่อยู่ตรงนั้นพอล้างหน้าด้วยตัวนี้สิ่งดีๆก็เกิดขึ้นค่ะ ต้องบอกว่าสบู่แบบนี้นะคะ มีข้อดีที่เกดอยากจะแนะนำจริงๆ สำหรับใครที่เจอปัญหาสิวยังแก้ไม่ตกนะคะ สิวฮอร์โมน สิวผดผื่น หรือว่าเจอในเรื่องของมลภาวะเป็นพิษ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละออง หรือว่าควันท่อไอท่อไอเสีย หรือต้องทำงานในที่ที่อับ อ่า อับชื้น มีฝุ่นเกิดขึ้นล้างหน้าที่ดีคือคำตอบค่ะ และข้อดีของการใช้สบู่นะคะ แบบนี้ว่านนางคำจากKETHY เพราะข้อแรกเลย เขาไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง เอส แอล เอส การล้างหน้าแบบนี้จะไม่แห้งตึง จะดูแลผิวเพราะไม่มีเคมีค่ะ อย่างที่สอง ปรุงจากน้ำมันธรรมชาติ ไม่ใช่ไขมันสัตว์ แล้วก็ดูแลผิวหน้าด้วยน้ำมันธรรมชาติเนี่ยจะบำรุงไปในตัวให้ความชุ่มชื้นด้วย หลังล้างหน้าไม่แห้งค่ะ เพราะถ้าหน้าแห้งจะทำให้ผิวเราเนี่ยระคายเคืองเป็นขุยขึ้นมาได้ ถ้าเป็นสิวอยู่แห้งเกินไประหว่างวันเนี่ยผิวของเราต่อมไขมันข้างในจะจะฉลาดนะคะ เขาผลิตไขมันมาแทนที่คราวนี้หน้าจะยิ่งมันกว่าเก่า สิวจะยิ่งอุดตันข้อดีข้อที่สามนะคะ คือเขามีสมุนไพรว่านนางคำ ไพลลิ้นทะเลแล้วก็น้ำผึ้ง ซึ่งตัวไพลเนี่ยจะเป็นตัวฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ตัวลิ้นทะเลช่วยในเรื่องของสิว ว่านนางคำก็ช่วยเรื่องของฝ้าด้วย เรื่องของหน้าหมองคล้ำ น้ำผึ้งช่วยบำรุงแล้วก็ลดริ้วรอยค่ะทำให้ผิวของเราเนี่ยคงความอ่อนเยาว์ได้เกลี้ยงเนียนเรียบใสเลยนะคะ ต้องบอกไว้หน้าหน้าใสกิ้งเลยสะอาดจริงๆและข้อดีข้อถัดมาการล้างหน้าด้วยสบู่แบบนี้เขาเรียกว่าสบู่กลีเซอรีนนะคะ ยังคง พี เอช ยังคงความชุ่มชื้นและแต่สะอาดเกลี้ยงใสนะคะ ไม่ได้ตกค้าง และข้อดีข้อสุดท้ายค่ะ การล้างหน้าด้วยสบู่แบบนี้ พอล้างไปนานวันเข้าจะทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้น เพราะไม่ได้โดนเคมี แนะนำเลยเด็กๆใช้ได้นะคะ ผื่นคันต่างๆก็ใช้ได้ สิวใช้ได้ คนเป็นฝ้าใช้ได้ สำหรับใครที่ดูแลอยู่ ก็คือเป็นทั้งสิวเป็นทั้งฝ้า อ่ะสบู่เสร็จปุ๊บ บำรุงได้ตัวนี้ตัวนี้ค่ะ เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีน KETHY ถ้ากันแดดนะคะ แนะนำตัวนี้เลย บี บีกันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกที่ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ทักเข้ามาได้ที่ KETHY เลยนะคะ กับชุดนี้เซตนี้ราคาพิเศษค่ะ